สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดประเด็นหนึ่งที่ทุกคนต้องเคยคิดอย่างแน่นอนยิ่งมีการมาของอนิเมะริโกะกับลอยซึ่งก็คือ ซาโตชิกับเซนาได้เป็นแฟนหรือสามีภรรยากันหรือยังนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมด3ทางนะ ว่าจะมีทางไหนบ้างนะครับน่าสนใจแน่ๆไปฟังเลยดีกว่านะครับ ทางแรก ทางนี้คือทางที่ผมมโนขึ้นมานะครับผมเป็นทางที่ผมคิดว่าอย่างที่เราเห็นกันนะในตอนจบว่าซาชิเขาเดินทางแบบไร้จุดหมายนะเหมือนไปรอบโลกเลยอ่ะ จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เจอกับเซนาก็ได้เพราะเซนาเองก็ค่อนข้างจะเดินทางไปหลายภูมิภาคเหมือนกันนะเนาะ อาจจะได้โคจรมาเจอกันไงแล้วก็เดินทางด้วยกัน2ต่อ2หรือเปล่าแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันจน ได้แต่งงานกันก็เป็นไปได้สูงนะเอาจริงเป็นไปได้สูงมากนะครับผม เพราะว่าการที่ริโกะไม่ใช่ลูกของซาชิกับเซนาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าซาชิกับเซนาจะเป็นแฟนกันไม่ได้เนาะ เป็นไปได้สูงนะทางเนี้ย แล้วทางที่สองนะครับเป็นทางที่มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะว่ามีการเชื่อมโยงจาก Official นะ เพราะว่าเซนาเนี่ยเขาอยากจะเป็นผู้หญิงที่คู่ควรและเหมาะสมกับซาโตชิมากกว่านี้นะครับผมอย่างที่เราเห็นในเรื่องเนาะที่เขาแบบแยกเดินทางกับซาโตชิก็เพื่อที่จะไปแบบฝึกตนให้เหมาะสมกับซาโตชินะเพราะว่าในภาค XY เนี่ยเซนาเขาเห็นแบบซาโตชิแบบพยายามมากอะเนาะในเชิงการ battle ในเชิงการควบคุมซาโตชิเก็กโคกะอะไรอย่างเงี้ย แถมตอนนี้ซาโตชิก็กลายเป็นแชมป์โลกไปแล้วด้วยอ่ะ ยิ่งต้องทำให้เซนาเนี่ยเหมาะสมกับซาโตชิมากที่สุดนะครับผม เพราะงั้นก็เป็นไปได้ว่าเซนาอาจจะอยู่ในช่วงเตรียมตัวหรือเปล่าเพื่อให้เหมาะสมจะเป็นภรรยาของซาโตชินั่นเอง เป็นไปได้สูงเลยนะเอาจริงเป็นไปได้สูงมากเพราะมีการเชื่อมโยงกับ Official ด้วยอ่ะในตอนจบอ่ะ เป็นไปได้สูงมากทางนี้บอกเลย ทางที่3ง่ายๆ สั้นๆเลยครับผมก็คือการอวยของแฟนๆนั่นเองเพราะแน่นอนแหละเนาะทีมงานโปเกมอนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยอวยซาโตชิกับเซนามากแค่ไหน เลยไม่แปลกเลยที่เขาเนี่ยจะให้ซาโตชิกับเซนาได้คู่กันเป็นแฟนเป็นภรรยากันนะเนาะไม่แปลกเลยแหละจริงๆเพราะว่าซาโตชิกับเซนาเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะสมกันมากๆนะครับผมเซนาก็คอยดูแลซาโตชิซาโตชิก็ทำหน้าที่เป็นสามีได้ดีแน่นอนแหละถึงแม้จะไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่ก็เหอะแต่ว่า ในแง่อื่นเนี่ยเขาดีมากๆนะบอกเลยซาโตชิเนี่ย ก็เนี่ยแหละคือ3ทางที่ผมคิดว่าเป็นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้วโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นทางที่2นะเป็นทางที่ผมคิดว่าเป็นไปได้สูงสุดแล้ว เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับ Official นะ ทุกคนคิดว่าไงคิดว่าซาโตชิเนี่ยจะได้แต่งงานกับเซนาจริงๆหรือเปล่า หรือจะเป็นได้แค่เรื่องราวจินตนาการ ซาโตชิจะเป็นโสดตลอดชีวิตหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะก็ไม่รู้ไง นั่นแหละทุกคนก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ คลิปวันนี้มีประมาณนี้แหละ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้มีประมาณนี้แหละ ไปละ